ครับผมสวัสดีทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับไม่ว่าท่านผู้ชมที่เคยติดตามรับชมคลิปผมอยู่เป็นประจำหรือว่าท่านที่กำลังเข้ามารับชมใหม่ครับ วันนี้ผมอยู่ที่พื้นที่บ้านกว้างครับจังหวัดยโสธรนะครับเป็นแปลงหญ้ากินนีมอมบาซ่าของพี่น้องบ้านกว้างที่ปลูกใช้เลี้ยงและใช้จำหน่ายนะครับ วันนี้ครับพามาติดตามผลครับผม แปลงนะครับหญ้ากินนีมอมบาซ่าอายุปลูกได้1 เดือนที่พี่น้องเห็นในคลิปด้านหน้านะครับผมในระยะปลูกประมาณ40 เซนนะครับเพราะว่าการปลูกเพิ่นกับบริการเกียนไตโตนะครับเนาะว่าต้องใส่ระยะเท่าไหร่ และแปลงที่ผมเคยถ่ายทำของคุณพี่เนวิทนะครับปลูกอยู่ที่ระยะประมาณ50 เซนนะครับที่พาทุกท่านมารับชมคลิปนี้นะครับเพื่อให้เห็น การเจริญเติบโต และการจัดการการดูแล นะครับ ว่าแต่ละช่วง ควรจัดการดูแลอย่างไรบ้างในพื้นที่จริง นะครับและข้อดีต่างๆของหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับพี่น้องจะได้เห็น รูปแบบการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับเนาะแปลงนี้ครับใช้ ต้นพันธุ์นะครับที่มีอยู่ในแปลงเก่านะครับ ของคุณพ่อถาแบ่งออกมาปลูกนะครับผม แบ่งต้นพันธุ์ชุดเก่าที่มีอยู่ในสวนนำมาปักดำมาปลูกลงในพื้นที่ ดังที่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิปนะครับผม และจะเชื่อมโยงพาไปดูนะครับพื้นที่ที่ อายุหญ้าเพิ่มขึ้นมากกว่าแปลงนี้นะครับคืออยู่ที่3 เดือน ว่าการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ดำอยู่ที่ระยะประมาณ40 เซนนะครับผม พี่น้องเห็นในคลิปนะครับเป็นหญ้ากินนีมอมมาซ่า การเจริญเติบโตนะครับ ช่วงนี้ เจ้าของพื้นที่นะครับเพิ่นเจียวหญ้าด้านโน้นนะครับเนาะยังไม่เพิ่มนะครับ ฝุ่นหรือปุ๋ยลงในพื้นที่นะครับ นี่พี่น้องเห็นนะครับเนาะ ยังไม่มีฝุ่นหรือปุ๋ยลงในพื้นที่1 เดือนนะครับจึงทำให้นะครับใบ นะครับผม ใบที่เราเห็นในคลิปยังไม่เขียวไม่ใหญ่เท่าที่ควร นี่นะครับยังไม่ใหญ่ไม่เขียวเท่าที่ควร1 เดือนแต่ยังไม่ให้ฝุ่นให้ปุ๋ย นะครับเพราะว่า สืบเนื่องมาจากช่วงนี้นะครับก็มีงานหลายๆอย่างเข้ามา ในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการไปทำนาบ้าง ทำสวนทำไร่หรือแบ่งเวลาไปเกี่ยวหญ้าชุดที่ โตแล้วอยู่ในแปลงนะครับ การปักดำนะครับใช้ต้นพันธุ์ประมาณนะครับ 4-5 ต้น ต่อกอนะครับ 4-5 ต้นต่อกอนะพี่น้อง เห็นในคลิปนะครับเนาะ เราจะเห็นว่าการแตกกอการเจริญเติบโตนะครับ ยังไม่ขยายกอได้ดีเท่าที่ควร แช่1 เดือนนะพี่น้องเนาะยังขยายกอไม่ดีเท่าที่ควรที่พี่น้องเห็นในคลิปนะครับผม จะแตกต่างกับพื้นที่ที่มีฝุ่นมีปุ๋ย ใส่ลงไปนะครับ อันนี้มาเบิ้งตรงนี้ครับผมตรงนี้เป็นพื้นที่ ที่นะครับผม เป็นพื้นที่ที่เผาตอไม้นะครับกิ่งไม้ หญ้าบริเวณนี้นะครับ จะมีใบที่เขียวและงามเป็นพิเศษ แต่หญ้าที่อยู่นอกบริเวณนี้นะครับ พี่น้องเห็นนะครับเนาะ ความแตกต่างครับ ตรงโน้นนี่ครับ ตามมาครับ จะเขียวเป็นพิเศษนะครับจะเขียวเป็นพิเศษ นี่นะครับตรงนี้จะเขียวงามเป็นพิเศษ กว่าเพื่อนที่อยู่นอกบริเวณที่ผมถ่ายทำให้ดู นี่แหละครับ แตกต่างกันพอสมควรนะครับฉะนั้นถ้าเราหญ้ากินนี่บอมาซ่านะครับการดูแลให้เจริญเติบโตได้ดี ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับผม แค่เพิ่มนะครับฝุ่นและปุ๋ยลงในพื้นที่ ที่เราปักดำอยู่ ในช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโต นะครับช่วงนี้พอดีนะครับผม ช่วงนี้กำลังพอดีถ้าเราจะเร่งการเจริญเติบโตเพื่อให้เขาขยาย กอนะครับ นี่นะครับกอก็ขยายนะครับ พื้นที่ที่มีการ เผากิ่งไม้ตอไม้นะครับ เพราะในพวก ขี้เถ้าพวกอะไรนี่ก็จะมี ธาตุอาหารที่พืชต้องการอยู่นะครับที่พืชต้องการอยู่ นะครับผม นี่งามนะครับ แต่กอด้วยครับผมแต่นอกพื้นที่ที่ผมถ่ายทำให้ดูจะยังไม่ขยาย กอและใบได้เขียวได้งามนะครับ ตรงนั้นงามเป็นพิเศษนะพี่น้องเนาะ ดูแลไม่ยากครับผม ช่วงนี้ข้อดีก็คือมีน้ำฝนนะครับมีฝนตกลงมาทำให้พื้นที่ หญ้าที่ปลูกอยู่ในแปลงนะครับพื้นดินไม่แห้ง มากเกินไปนะครับหญ้าชนิดนี้อยู่ได้ครับช่วงนี้น้ำ แทบว่าไม่ต้องลดกันเลยทีเดียวเพราะฝนตกชุกครับช่วงนี้ เป็นหญ้าที่ชอบอากาศร้อนชื้นครับผมกินนี่บอมมาซ่านะครับเหมาะที่จะปลูก ในภูมิประเทศเขตร้อนแบบบ้านเรา นะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับของคุณพ่อถา จะตรงกับคุณพี่เนวิทนะครับ ในการจัดการดูแลพื้นที่ก็คือ ไถวนซ้ำๆอยู่หลายรอบนะครับ ของคุณพี่นิมิตแกจะไถวน อยู่หลายรอบ 2-3 รอบค่อยปักดำลงในพื้นที่ จะเห็นว่าวัชพืชต่างๆที่อยู่ในพื้นดินนะครับไม่ค่อยมี เห็นนะครับเนาะหญ้าไม่ค่อยมีเลยครับผม หญ้าจะไม่ขึ้นแฉ่งกับหญ้าที่เราปลูก นี่เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดี ถ้าพูดถึงข้อดีเด่นของหญ้ากินนีมอมบาซ่านะครับถ้านะครับผมเพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยเข้าไปในช่วงนี้ นะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต ได้เลย นะครับถือว่าเร็วมากครับผม20 วัน หรือ1 เดือนนะครับ อยู่ที่การจัดการการดูแล สำหรับการใช้เลี้ยงสัตว์ได้ทุกชนิดครับผมที่กินหญ้านะครับผมไม่เริ่มต้นพื้นฐานมาเข้ากับงัวควายนะครับเนาะ หรือเพิ่มเข้ามาในพื้นที่อื่นอาจจะเป็นแพะแกะช้างม้าเก้งกวางอะไรก็ว่ากันไปครับผม นี่นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ การปักดำหญ้าชนิดนี้ จึงไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสม ดังพี่น้องเห็นในคลิปนะครับเนาะ การจัดการการดูแล ให้เจริญเติบโตถือว่าง่ายมากนะครับคือปลูกติดแล้วก็คือเพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยและมี ระบบน้ำที่เพียงพอคอยรองรับ ในหญ้าชนิดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามนะครับถ้าพี่น้องมีบ่อสามารถนำน้ำจากบ่อหรือสระที่เรามีอยู่นะครับ ผันเข้ามาใช้ในการลด ในพื้นที่ก็ทำได้หรือจะติดตั้งระบบแบบนี้ นะครับก็ง่ายครับผมเป็นฝีมือมนุษย์ทำขึ้นเราจะเปิดใช้เวลาไหนก็ได้นะครับตัวนี้งามเป็นพิเศษนะครับดังที่ผมบอก นี่ครับถ้าจะเร่งก็เร่งขึ้นได้เลยทันทีนะครับไม่มีปัญหาครับแต่ก็ได้ดีนะครับบริเวณอย่างนี้ครับผม สังเกตดูดินดำๆกับพื้นที่ตรงนั้นจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ต่อไปเราไปตามดูแปลงที่ปลูกได้ประมาณ3 เดือนนะครับผม การเจริญเติบโตแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหนนะครับติดตามครับผม เราก็มาถึงแปลงหญ้านะครับกินนีบอมบาซ่าอายุ3 เดือนนะครับ3 เดือนก็เกี่ยวไปแล้ว3 รอบนะครับตีช้าๆรอบละเดือนครับผม มาดูการเจริญเติบโตนะครับเริ่มจะแตกกอได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มผลผลิตเรื่อยๆนะครับ จาก อันนี้ก็ใช้ตอพันธุ์เก่าที่มีอยู่ในแปลงนะครับ นำมาปักดำลงในพื้นที่นะครับ ใส่ก็ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ 4-5 กีบนะครับ มาปักดำลงในพื้นที่ไม่ได้เพาะจากเมล็ดนะครับแปลงนี้แบ่งจากต้นพันธุ์เก่านะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุของเขานะครับ1 เดือนได้แค่นั้น นี่3 เดือนก็ได้ประมาณนี้นะครับผม เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนฝุ่นปุ๋ยเริ่มใส่ลงในพื้นที่นะครับ แต่ถือว่ายังไม่ใส่จัด เพราะยังเป็นพื้นที่ที่ปลูกใหม่อยู่นะครับ ก็ค่อยๆดูแลจัดการกันไป ดูครับผม จะเห็นว่า ความงามนะครับ ลำต้นใบแตกต่างกันเยอะพอสมควร นี่นะครับ ต่อไปผลกำไรที่ตามมาก็คือนี่นะครับกอเขา ขยายขึ้นใหญ่นะครับ ดังที่ผมเคยถ่ายพื้นที่ที่ ของพี่นิวิทย์ที่ผมได้ทำนะครับกอก็จะขยายขึ้นขยายขึ้นเรื่อยๆ ของคุณพี่นิวิทย์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 5 ปี ในการปลูกนะครับกอก็ขยายขึ้นได้เรื่อยๆ อันนี้ก็ทำได้ครับผม เราก็เร่งการเจริญเติบโตด้วยการเพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยเข้าไป นะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีหญ้าเกิดขึ้นแข่งกับหญ้าที่เราปลูกอยู่ ผู้คนที่ขยันหน่อยก็จะค่อยๆกำจัดออกไปนะครับ โดยการถอน นะครับ ถอนต้นหญ้าที่ไม่ต้องการออกไป นะครับ อย่างเช่นต้นนี้ก็ถอนออกไปครับผม ค่อยๆถอนไปวันละนิดวันละนิด แล้วเมื่อหญ้าเราเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับหญ้าที่เกิดขึ้นแข่งกับหญ้าของเรา ก็จะค่อยๆหายไปครับถึงมีก็มีน้อยนะครับผม ผลผลิตถือว่าเยี่ยมเลยครับ นี่ครับ เป็นการแบ่งจากต้นพันธุ์นะครับปลูกระยะ แปลงนี้ถี่เข้ามาหน่อยครับ30 เซนนะครับประมาณ30 เซน ถี่กว่าแปลงที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ และก็ถี่กว่าแปลงของคุณพี่ในวิทย์คุณพี่ในวิทย์อยู่ที่ประมาณ50 เซน นะครับ นี่ ถ้าพี่น้องเห็นรูปแบบการเจริญเติบโต ของแต่ละระยะก็ดูคลิปนี้ได้ครับว่ามัน ปลูกแล้วระยะที่เราต้องการหรือเรากำลังปลูกอยู่มันสามารถเจริญเติบโตได้ดีไหมนะครับ ดูกอครับผม นี่นะครับ ถือว่าก็ขยับเข้ามาหากันเรื่อยนะครับ ขยับเข้ามาหากันเรื่อย นี่นะครับระยะ30 เซน อันนี้ก็จะเปลือง ต้นพันธุ์หน่อยนะครับถ้าถี่ก็เปลืองต้นพันธุ์ละครับ ถ้าห่าง ก็เหมาะแก่คนที่ต้นพันธุ์น้อย แต่ถ้าดูแลดีก็เจริญเติบโตแต่ก็ได้ดี เหมือนกับของแปลงของคุณพี่ในวิทย์นะครับ จัดการไม่ยากครับหญ้าชนิดนี้นะครับเจริญเติบโตช่วงนี้ท่วมหัวคนครับผม นี่นะครับยิ่งดูแลดียิ่งจัดการดี ยิ่งเจริญเติบโตได้ดีหน้าฝนนี่ชอบครับแทบจะไม่ต้องรดน้ำกันเลยทีเดียว ฝุ่นปุ๋ยก็ให้ตามสถานการณ์ ถ้าเป็นแปลงที่ปลูกแล้ว จำหน่าย ไม่ค่อยได้ช่วงนี้ก็จะลดการดูแลการจัดการลงไปเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับรอขายฤดูที่ ทำเงินก็คือ ฤดูแล้งและฤดูหนาวนะครับ คลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับหวังว่าจะเป็นข้อมูลแนวทางนะครับในการ ให้เห็นการเจริญเติบโตของหญ้ากินนีมอมบาซาแต่ละระยะนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างปลูกได้ไหมถ้าจะปลูกดูแลจัดการแบบไหนนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ